สวัสดีครับพบกับช่องไออาร์ม channel นะครับ คลิปนี้ครับพามาเบิ่ง รถเกี่ยวนะครับ คันนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบแบบตรงนะครับตรงกระสอบ บ้านผมเอินตรงนะครับ ภาษากลางก็เอิน เอินยังละบ่หูคือกัน คันนี้ รถจักปีแล้วในหลายปีแล้วครับ จอดนะครับช่วงนี้ก็กำลังเช็ครถนะครับสีได้ลงเกียวนะครับ นี่ครับ ตู้แอร์เฮ็ดเองครับ ครับสร้างเสือเขี้ยวเฮ็ดเองนะครับ อันนี้เป็นปากเดิมครับ เกียวเดิมนะครับ นี่ครับ
สตาร์ทฟังเสียงสตาร์ทฟังเสียง
เกียวเดิมปากเดิมนะครับ
สตาร์ทฟังเสียงมึงแอร์มึง
ฮะ
สตาร์ทฟังเสียงมึงแอร์
เดี๋ยวเบิ่ง ตู้ก่อนส่งตู้ก่อน แล้วจังสตาร์ท นี่ครับประมาณนี้นะครับ
โอ้หอมเหรอ
หอม สตาร์ทเดี๋ยว เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ นี่ครับการว่างระบบคอมนะครับ โอ้ โอ้นี่กระซิบครับอาจารย์
พ่อแม่สมองนี่
เย่ เบอร์สองเบอร์สอง อันนี้ เขาเป็นยัง คอยนะครับ ผมก็โหหรอกจะเป็นยังเนี่ย แต่ว่าตัวนี้ผมจักอยู่ตัวเป็นข้อแม่นะครับ ห่วยมีเข่าอยู่ด้วยนี่ มีเข่าอยู่ โอ้สงสารไปละ เดี๋ยวพาเบิ่งทางในครับ โอ้ต่อไปก่อน อ่าอันนี้เป็นด้านในนะครับ ขั้นนี้ อยู่สองพัน สองร้อยสิบเก้าชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมถามให้ว่ารถจักปีนะครับ กับประมาณนี้ครับ แอร์ อันนี้เปิดเบอร์สองนะครับ เปิดเบอร์สอง เป็นประมาณ นี่เป็นแอร์นะครับอันนี้ นี่ยังแน่หรอกผมก็โหคือกัน นี่ครับ ดีนะครับ ผมว่า ดีหย่อนยังครับดีหย่อนมันบ่ขายนะครับยามเกี่ยวเขา สบายเลยอันนี้ก็ อันนี้ก็เปิดออกได้นะครับ เปิดประตูนี่ออกได้ เดี๋ยวปงไว้มันคือเก่ากัน ประมาณนี้นะครับเอา เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งข้างล่างครับ เย็นนะครับเย็นการันตีครับ เออ ช่องผมกะ ผมถ่ายเบิดนะครับผมมักยังผมถ่ายนะครับตั้งเออ <laughs> ตั้งเถื่อผมตั้งเถื่อผมคือจากเล่นพินผมกะ เล่นพินนะครับตั้งเถื่อผม อยากมาเห็นรถอย่างที่ผมเห็นรถผมกะถ่ายนะครับ เอายังครับสองผมมาไหนนะครับ <laughs> ผู้ใดเขามาเบิ่งอะไรแย่แย่ เดี๋ยว นุ่มขั้นนี้จักปีนุ่ม ขั้นขั้นนี้จักปี
เขาปีแปดนะ
ฮะ
เขาปีแปด
เขาปีที่แปดนะครับขั้นนี้ ของขั้นนี้ดิ
อันนี้ปีหา
บ่ ขั้นนี้ปีที่ห้า
ปีหก
ปีห้าปีหกนะครับขั้น เดี๋ยว สภาพนะครับสภาพยัง ยังใหม่อยู่นะครับ นี่ครับ ขั้นนี้ว่าระบบเต็มนะครับจักมันเต็มเอียงเนี่ยนะครับ สงสัยเต็มสายไฟนะครับสายไฟลายแห่งครับ จักมันยังเป็นยัง นี่ครับนี่นี่นี่ นี่นี่ครับอันนี้ก็จักมันยังนะครับนี่ มีก่อนกล่องนะครับ มันสิเบิ่งไหนอยู่ว่าลูกพี่นี่ บ่เทื่อไปเหยียบขี้ตมมันสิบ่ฟงใส่บ่นี่ <laughs> ฮะ บ่เทื่อไปเหยียบขี้ตมมันสิบ่ฟงในกล่องอย่าเบิดบ่นี่ โอ้ย แย่ๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนะครับ ขึ้นด้วยกันอยู่วะนี่ อู้แต่ขั้นนี้ หัวมันตรงนะครับ
เบื่อ <laughs> รุ่นนี้รุ่นบุกเบิกง
ตัวนี้หัวรุ่นนี้บุกบุกบุกเบิกก้อนหมูครับ
งัวบุกเบิก
<laughs> อู้ ขั้นนี้ก็แคบแท้ขึ้นได้อยู่วะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนนะครับ
เอากันเอากันรุ่นที่เอาไปคือกัน
ฮะ
อัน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 เออวอวะอันเขียวอันเขียวตัวแรก
นี่ ไอ้ นี่
กล้องเออ
นี่
เอออันเขียวตัวเออ
นี่ มันบ่ติด ต้องเอาไปเกิดตัวลงหุ่นก่อนบ่
เห็นไหมครับ
เปิดกุญแจบ่
วอวอ
เออติดแล้วครับหุ้ย ยัง
ตัวตัวสวิตช์เครื่องบินอันอันตัวลงกัน
ไอ้นี่
ตัวกลางสวิตช์เครื่องบินกลางวอวอสวิตช์เครื่องบินเด็กเออฮะน่ะกล้องอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ นี่ โอ้ โอ้แก้วนะครับมีกล่องนำ มาทานดีครับอันนี้เป็นอย่าง
จอไฟอันสุดท้ายเครื่องเสียงสวิตช์เครื่องบินอันสุดท้ายนะ
โอ้ ใช่นี่
อืม เปิดขึ้น
เพื่อจะไหน
ดันดัน ดันกันนี้
โอ้ อันนี้เป็นเอียงนี่ซับบอกมา โอ้มาทานดีครับ
มันสิโยนใส่หัวแล้วตัวนั้น
พาดเอนะครับ โอ้โหหัวหัวมันยังไงบัดนี้ หัวหัวหัวปิดไว้ปิดไว้ อันตรายครับ ปิดปิดครับ อันตรายครับจักเป็นยังเป็นยังนะครับ รถคันนี้จักเป็นยังเป็นยังครับ
รถรถคันนี้
ครับสายไฟครับ
นี่สายสายไฟ
มีแต่สายไฟครับ <laughs> มีแต่สายไฟนะครับอู้
รถรถนี่สายสายไฟ
แน่นอนนี่ดี คุณครับ มีจังวะ สายไฟโคตรลายครับเดี๋ยวพายบนข้างลุมนะครับ นี่ครับทางล่างก็ประมาณนี้ครับ งามนะครับ
รถเกี่ยวข้าวแล้วก็ที่จะสิ่งครับ
ติดแอร์ครับ สิ่งนี้ดีครับจักจิไปหมุดก้องหมายอยู่ไสเนี่ย แน่นอนนี่ดี ใจมันรักคันนี้ก็ใจมันรักก็สิ เจ้าอันอันอันของสร้างว่าสนใจติดต่อได้แต่ว่าบ่เฮ็ดครับว่าซั่น สิสนใจเฮ็ดหยังวะ <laughs> สนใจแต่บ่เฮ็ดครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสร้างนะครับ อันนี้ก็เป็นโรตารี่บ่ ฮะ ใบสิบห้าสิ่ง โอ้ สร้างให้ยังครับ
หมูเอง หมูตะเกียงไหม
หมูตะแกรงใหม่วะ ป๊าดเถอะ
เกี่ยวเองฟังเองซ่อมเอง
<laughs> แน่นอน
เป็นสเต็ปของเรา
บ้า
เดี๋ยว
แก้ว มาทาน
เยี่ยมภาพภาพ
เหลี่ยม เหลี่ยมแปด
ข้างในหน้ากล่อง
อย่าง นี่
อัดไว้เนี่ย
ฮะ
เอาชอบเลย ตัดออกเนี่ยไอ้คน
ตัดหัวดอก <laughs> หมดทนตัดตี ลงไปเลย
เยี่ยมว่ะ
<laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็เจ็ดสิบครับคันนี้ก็เจ็ดสิบคือกันครับแต่ออกบ่ซ้ำกันครับคันนี้เก้าปีคันนี้ว่าหกปีนะครับ งามมีดีครับ สุดจัดครับ สุดจัดในย่านนี้นะครับ จักเป็นย่านเลยนะ
จัดการนี่
จัดจ้านในย่านนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้
โอ้
เดี๋ยวครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้ำนี้ด้วยครับ
สนใจโทร
สนใจ สนใจนะครับ สนใจ
สนใจที่กลาง
สนใจกะ ทักแชทไปถามนะครับ ทักแชทไปถามครับเฟซ
แต่คนบ่มักตอบหรอก
แต่พนมัดตอบแล้วครับนะครับ
ยิงมา
เออคนจริง <laughs> เย่ บอกไป คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ